สวัสดีครับก็มาอยู่กับ Channel Mathnakrab Channel นี้นะครับก็จะพามาสอนวิชาคณิตศาสตร์นะครับในระดับม.ปลายนะครับ ก็สำหรับใครนะครับที่ยังไม่กด Subscribe นะครับก็กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ กดกระดิ่งด้วยนะจะได้ติดตามโพสต์ใหม่ๆได้นะครับ คลิปใหม่ๆได้เนาะ ถ้าชอบเนาะก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ผู้ทำแล้วผู้ทำจะได้แบบมีกำลังใจเยอะๆในการทำคลิปต่อไปนะครับ ส่วนในคลิปนี้นะครับก็จะเป็นการสอนแคลคูลัสเบื้องต้นครับในระดับม.ปลายคลิปสุดท้ายแล้วนะครับในเรื่องของปริพันธ์จำกัดเขตแล้วก็พื้นที่ที่ปิดล้อมด้วยเส้นโค้งนะครับเป็นคลิปสุดท้ายแล้วนะครับ ก็ยังไงถ้าชอบเนื้อเรื่องไหนนะคะหรือเนื้อหาไหนที่อยากรู้นะครับก็สามารถคอมเมนต์บอกได้เลยนะครับ เดี๋ยวจะมาทำให้นะครับ โอเคครับก็มาเริ่มกันเลยนะครับสำหรับในเรื่องของปริพันธ์จำกัดเขตแล้วก็พื้นที่ที่ปิดล้อมด้วยเส้นโค้งนะครับ ปริพันธ์จำกัดเขตครับคืออะไรนะครับเขาบอกว่าปริพันธ์จำกัดเขตของฟังก์ชันเนี่ยมันก็คือ อินทิกรัลนี่แหละอินทิเกรตธรรมดานี่แหละที่ จำกัดเขตที่ตั้งแต่ x เท่ากับ a ถึง x เท่ากับ b นะครับเพราะว่าตั้งแต่ช่วง a ถึง b เนาะ ทีนี้ผมขออนุญาตเขียนเป็นกราฟเพื่อให้ดูได้เข้าใจง่ายๆนะครับก็จะมีลักษณะแบบนี้ สมมติว่ามีเส้นโค้งเส้นหนึ่งนะครับจุด A ถึงจุด B นะครับ อินทิกรัลจำกัดเขต ปริพันธ์จำกัดเขตนะครับก็จะอยู่ในช่วงของตั้งแต่ A ไปเรื่อยๆนะครับ ไปเรื่อยถึง B นั่นเอง ก็จะเป็นพื้นที่ของ ที่ผมไฮไลท์เป็นสีชมพูนะครับสัญลักษณ์ที่เขียนด้วยนะครับก็จะเขียนเหมือนสัญลักษณ์อินทิเกรตทั่วไปเลยแต่ว่าจะมีขอบเขตก็คือขอบเขตด้านล่างจะอยู่ด้านล่างนะครับแล้วก็ขอบเขตด้านบนเขียนไว้ด้านบนในลักษณะนี้นะครับ วิธีการแก้นะครับเราจะใช้ทฤษฎีบทหลักมวลของแคลคูลัสนะครับก็ ปริพันธ์จำกัดเขตนะครับก็เขียนด้วยเป็น อินทิเกรตเนาะ ตั้งแต่ช่วง a ถึง b ก็เขียนเป็นเหมือนขีดปกติเลย นะครับแล้วก็เขียนด้วยสัญลักษณ์นี้นะครับ เราจะหาอินทิเกรตนะครับแล้วก็เอาช่วงบนลบด้วยช่วงด้านล่างนะครับแล้วเราแทนค่า b แล้วก็ลบด้วยแทนค่า a นั่นเอง ถ้ายังงงอยู่เราก็มาดูตัวอย่างกันเลยนะครับ ตัวอย่างก็จะ อินทิเกรตของ 3x กำลัง2นะครับตั้งแต่ช่วงที่1ถึง4นะครับ ก็ผมขอพิจารณาก่อน พิจารณา อินทิเกรตของ 3x กำลัง2 dx ก่อนเนาะซึ่งถ้าเราแทนค่าลงไปเนี่ยก็จะได้เป็น อินทิเกรตลงไปนะครับ 3x กำลัง3ส่วน3บวก c นะครับตัดทอนก็ได้เป็น x กำลัง3เฉยๆ บวก4ลืมบวก4ทีนี้ ในความที่มันจำกัดเขตนะครับแล้วก็ มาดูนะครับ4ตั้งแต่1ถึง4เนาะของ 3x กำลัง2 dx เมื่อเราได้แล้วก็จะได้เป็น x กำลัง3เฉยๆแล้วก็ขีดตั้งแต่ช่วง1ถึง4นะครับ x เท่ากับ1ถึง x เท่ากับ4จริงๆเราสามารถเขียนเป็น x เท่ากับ1ถึง x เท่ากับ4แบบนี้ก็ได้นะครับเพื่อที่จะไม่สับสนเนาะ ก็จะได้เป็น f ของ4ลบกับ f ของ1ซึ่ง f ของเราก็คือ x กำลัง3เนาะก็จะได้เป็น4ยกกำลัง3ลบกับ1ยกกำลัง3นะครับ4ยกกำลัง3มีค่าเท่ากับเท่าไหร่4ยกกำลัง3 4 4 16 16คูณ4จะมีค่าเท่ากับ64ลบกับ1เนาะก็จะมีค่าเท่ากับ63นั่นเองข้อนี้จึงตอบ63นะครับ ต่อมามาดูข้อต่อมาเลยครับข้อที่2ก็ให้หาเหมือนเดิมเนาะผมขอพิจารณาเหมือนเดิม อินทิเกรตของ x กำลัง4 dx นะครับก็จะได้เป็น x กำลัง5บวก4นะครับอันนี้คือ f(x) เนาะ ปริพันธ์ ก็มาพิจารณาขอบเขตเลยครับ x กำลัง4 dx นะครับก็จะได้เป็นลืมส่วน5ลืมได้ไงเนี่ย ก็จะได้เป็น x กำลัง5ส่วน5แล้วก็ขอบเขตตั้งแต่2ถึง5นะครับ แทนค่าลงไปเลยนะครับเพื่อความรวดเร็วก็จะได้เป็น5กำลัง5ลบกับ2กำลัง5ส่วน5นะครับ5ยกกำลัง5มีค่าเท่ากับเท่าไหร่5ยกกำลัง5นะครับจะมีค่าเท่ากับ 3,125 นะครับ ลบกับ2ยกกำลัง5นะครับก็จะมีค่าเท่ากับ32นั่นเอง ถ้าลบกันนะครับ 3,125 ลบ32เนี่ยก็จะได้เป็น 3,093 นะครับ ส่วน5ก็ตอบแบบนี้เลย มาดูตัวอย่างต่อมาเลยครับ ตัวอย่างนี้นะครับจะค่อนข้างยากนะครับก็ไหนเรามาอ่านโจทย์กันเลยนะครับ ถ้าความชันของเส้นโค้งนะครับ y เท่ากับ f(x) นะครับที่จุด x y ใดๆนะครับเท่ากับ 12x บวก8ความชันของเส้นโค้งของ f(x) เนาะเท่ากับ 12x บวก8ผมขอเขียนไว้ด้านบนก่อนเนาะความชันจะเป็นอนุพันธ์ของฟังก์ชันระดับที่1เนาะ ก็จะได้เป็น 12x บวก8อันนี้คือจุดที่1นะครับและ อินทิเกรต ปริพันธ์จำกัดเขตของ f(x) เนี่ยตั้งแต่ 0 ถึง 1 เท่ากับ 8 ถามหา f(x) เฉยๆ ก็ถามหา f 0นะครับ อันดับแรกเราต้องหา f(x) ก่อนนะครับว่ามีค่าเท่ากับเท่าไหร่ หายังไง ก็เอา เนี่ยความชันของมันหรือ อนุพันธ์ของมันเนี่ยมาอินทิเกรตนะครับ ก็เพื่อให้ได้เป็น f(x) เฉยๆนะครับ 12x บวก 8 นะครับ ก็จะได้เท่ากับ 12x ยกกำลัง2ส่วน2บวก 8 x บวก c นะครับ ฟังก์ชัน f(x) ก็จะได้ค่านี้มานะครับ 12x กำลัง2ส่วน2บวก 8x บวก c นะครับ ทีนี้เรายังไม่รู้ค่า c ใช่ไหม เราต้องหาค่า c ก่อน หายังไง โจทย์เนี่ยเขากำหนดปริพันธ์จำกัด เขตมาให้นะครับ แล้วก็ใช้มันให้เป็นประโยชน์เนาะ ก็ f(x) เนี่ยมาใส่ อินทิเกรตเลยนะครับ 0 ถึง 1 เนาะ ของ 12x ส่วน 2 ผมขอตัดทอนเป็น 6 เนาะ เพราะว่ามันจะได้ง่ายนะครับ 6x ยกกำลัง2บวก 8x บวก c dx นะครับ ก็จะได้ว่าเป็น 6x ยกกำลัง3ส่วน3บวก 8x ยกกำลัง2ส่วน2บวก cx แล้วก็บวกค่าคงที่ แต่ว่ามันเป็นจำกัดเขตนะครับ ก็ไม่ต้องใส่ค่าคงที่ตรงนั้น ก็ใส่ ตั้งแต่ 0 ถึง 1 เลยนะครับ ก็ตัดทอนเนาะ3 2 เป็น 6 4 2 4 เป็น 8 นะครับ ก็จะได้เป็น 2x ยกกำลัง3บวก 4x ยกกำลัง2บวก cx ของ 1 กับ 0 นะครับ แทนค่าลงไปเลยนะครับ ก็จะได้เป็น 2 คูณ 1 ยกกำลัง3บวก 4 คูณ 1 ยกกำลัง2บวก c คูณ 1 ลบกับ 2 คูณ 0 ยกกำลัง3บวก 4 คูณ 0 ยกกำลัง2บวก c คูณ 0 นะครับ ก็คูณ 0 ด้านหลังก็จะเป็น 0 หมดเลย นะครับ ด้านหน้าก็จะได้เป็น 2 บวก 4 บวก c นะครับ ทีนี้หลังจากที่เราหาเนี่ย โจทย์เขากำหนดว่ามันเท่ากับ 8 นะครับ เท่ากับ 8 เนาะ เราก็จับมันเท่ากับ 8 ได้เลยนะครับ แล้วก็หาค่า c เลย 6 บวก c เท่ากับ 8 ดังนั้น c จึงมีค่าเท่ากับ 8 ลบ 6 เหลือ 2 นั่นเอง เราได้ 2 แล้วเราก็มาแทนในสมการ f(x) นะครับ ซึ่งเราจะได้ว่า c เท่ากับ 2 เนาะ 6x กำลัง2บวก 8x บวก 2 นั่นเอง โจทย์ถามหา f 0ผมขอเขียนไว้ด้านบนเนาะ ปื๊ด F 0เนี่ยจะเท่ากับ6คูณ0ยกกำลัง2บวก8คูณ0บวก2มีค่าเท่ากับ2นั่นเองครับ ข้อนี้ตอบ2นะครับ โอเค ต่อมานะครับ พื้นที่ที่ปิดล้อมด้วยเส้นโค้งนะครับ พื้นที่ที่ปิดล้อมด้วยเส้นโค้งเนี่ยก็เราจะ เอาเรื่องอินทิกรัลจำกัดเขตเนี่ยมา ปริพันธ์จำกัดเขตเนี่ยมา ประยุกต์ใช้นะครับ ประยุกต์ใช้ยังไงก็ สมมุติอ่ะถ้ากำหนดให้ f เป็นฟังก์ชันก่อนเนาะเดี๋ยว กำหนดให้ f เป็นฟังก์ชันนะครับ บนช่วง ab a คือพื้นที่นะครับ เราหาพื้นที่นะย้ำว่าเป็นพื้นที่นะครับ พื้นที่ที่ปิดล้อมด้วย เส้นโค้ง f กับแกน x ที่ x ตั้งแต่ a ถึง b นะครับ เดี๋ยวผมขอ วาดรูปก่อนนะครับ ก็จะเป็นในลักษณะนี้ ทีนี้ลักษณะที่ปิดล้อมเนี่ยมันจะมีอยู่ 3ลักษณะด้วยกันนะครับลักษณะที่1นะครับ กรณีที่ ปิดล้อมแล้วมันอยู่บนแกน x นะครับ มันอยู่บนแกน x แต่แบบตามแบบข้อ1เนาะ f(x) มากกว่า0นะครับ แล้วอยู่บนช่วง ab a เนี่ยพื้นที่เหนือแกน x นะครับช่วงนี้เป็น a นะครับ อันนี้เป็น b พื้นที่เหนือแกน x ก็จะอยู่ประมาณนี้นะ ค่าของมันก็เป็นบวกนะครับ ก็จะได้สูตรนี้เลย ต่อมาถ้าพื้นที่มันอยู่ใต้แกน x นะครับ ถ้ามันอยู่ใต้แกน x เนี่ย ค่าของมันที่ได้เนี่ยมันจะติดลบ นะครับนะขอวาดกราฟเนาะ สมมุติว่าสีน้ำเงินเป็นเส้นฟังก์ชัน f(x) เนาะ จุด A กับจุด B นะครับ เวลาที่เราอินทิเกรตมาเนี่ย มันก็จะได้ค่าที่ติดลบนะครับ ดังนั้นเราจึงต้องใส่ลบให้มันเป็นค่าเป็นบวกนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าพื้นที่เนี่ยมันติดลบไม่ได้นะครับจะต้องใส่ลบให้มันนะครับ เพื่อให้มันเป็นค่าบวกเนาะ แล้วก็แบบที่3นะครับ แบบที่3ก็คือ เทียบกับฟังก์ชัน2ตัวนะครับ สมมุติว่านี่เป็นกราฟ f(x) นะครับ กราฟแกน x แกน y เหมือนเดิมเนาะ แล้วก็พื้นที่ที่ปิดล้อมเนี่ยจะเป็นพื้นที่ที่ประกอบด้วยฟังก์ชัน2ตัวนะครับ ฟังก์ชันด้านบนเป็น f(x) นะครับ ฟังก์ชันด้านล่างเป็น gx นะครับ พื้นที่ที่ปิดล้อมเนี่ยที่มันอยู่ระหว่างฟังก์ชันทั้งสองเนี่ย เราจะหาได้จากเอา เอาฟังก์ชันด้านบนนะครับ ลบด้วยฟังก์ชันด้านล่างนะครับ ก็จะได้ตามสูตรนี้เลยนะครับ เอาลบออกด้วยนะ ตรงนี้ไม่มีลบนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับไหนเรามาดูตัวอย่างกันเลยครับ ตัวอย่างที่1นะครับ พื้นที่ที่ปิดล้อมด้วยเส้นโค้งในรูปภาพเนี่ยมีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะครับ เราก็หาก็จำกัดเขตนะครับของ ตั้งแต่ไหนตั้งแต่ลบ3ถึง0นะครับ ลบ3ถึง0ฟังก์ชันนะครับ ฟังก์ชันของเราคือ x กำลัง2 dx นะครับ ก็หาได้เลยปกติที่เราหามานะครับว่าเป็น x กำลัง3ส่วน3ของลบ3ถึง0นะครับ ก็จะได้เป็น0ลบกับ อันนี้ก็ได้เป็นลบ3ทั้งหมดกำลัง3ส่วน3 3 3เป็น9 9 3 27 ก็ได้เป็น27ส่วน3หรือเท่ากับ9นั่นเองครับ ทีนี้9มันเป็นพื้นที่เราก็ตอบ9ตารางหน่วยนะครับ อย่าลืมว่ามันเป็นพื้นที่เนาะเราต้องตอบเป็นตารางนะครับ ก็จะมีลักษณะนี้ครับ ต่อมาครับตัวอย่างที่2นะครับ ก็หามาเดิมพื้นที่ที่ปิดล้อมด้วยเส้นโค้งนะครับอินทิเกรลจำกัดเขตตั้งแต่0ถึง3นะครับ พื้นที่มันอยู่ใต้แกน x เนาะก็ใส่ลบข้างหน้าให้มันด้วยนะครับ ก็ x กำลัง2ลบ25นะครับ dx ตรงนี้นะครับก็จะได้เป็น ลบ x กำลัง3ส่วน3ลบ 25x ตั้งแต่0ถึง3แทนค่าลงไปเลยนะครับ นี้ก็จะเป็น3กำลัง3ส่วน3ลบกับ25คูณ3แป๊บนึงนะครับผมขอใส่ วงเล็บให้มันเท่ๆก่อน นี่ก็เป็นวงเล็บแยกออกมา ลบกับ0กำลัง3ส่วน0ลบ25คูณ0ก็คือลบ0นั่นแหละ ซึ่งมันจะได้เป็นลบ3กำลัง3ก็เป็น27นะครับ27ส่วน3ลบกับ25คูณ3 25คูณ3ได้เท่าไหร่25คูณ3จะมีค่าเท่ากับ75นั่นเอง ก็ลบ0เนาะด้านหลังผมก็ไม่คิดนะครับ เพราะว่ามันเป็น0ก็ตัดทิ้งได้เลย อันนี้ก็กลายเป็น9นะครับ9ลบ75นะครับ ก็จะได้เท่ากับ ลบกับลบ66นะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับเป็น66นะครับ ตารางหน่วยนะครับ ก็จะได้คำตอบนี้มา โอเคครับ ต่อมานะครับตัวอย่างนี้นะครับเป็นตัวอย่างสุดท้ายแล้วนะครับ ก็มาดูกันเลย พื้นที่ของอาณาบริเวณที่ล้อมรอบด้วยกราฟของ f(x) นะครับ พื้นที่ R1 นะครับ พื้นที่ R1 ก็คือฟังก์ชัน 4 ลบ x กำลัง2นะครับ แล้วก็ x เท่ากับ0 x เท่ากับ0ก็คือ ตรงนี้เนาะ แล้วก็ x เท่ากับ3 x เท่ากับ3ก็คือตรงนี้ ก็คือขอบเขตตั้งแต่ x ตั้งแต่0ถึง x เท่ากับ3นั่นเอง ทีนี้เนื่องจากว่ามันเป็นด้านหนึ่งเป็นบวก แล้วก็ด้านหนึ่งมันอยู่ด้านบนแกน x เนาะ อีกพื้นที่หนึ่งมันอยู่พื้นที่ใต้แกน x ผมจึงขอเขียนเป็น2พื้นที่แล้วค่อยเอามารวมกันทีหลังนะครับ พื้นที่ที่1นะพื้นที่ R1 นะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับ อินทิเกรตของ ตั้งแต่0ถึง2ใช่ไหมสัญลักษณ์นี้คือเลข2เนาะตั้งแต่0ถึง2ของฟังก์ชัน 4ลบ x กำลัง2 dx นะครับ ก็จะได้เท่ากับ 4x ลบ x กำลัง3ส่วน3ตั้งแต่0ถึง2นะครับ แทนค่าลงไปนะครับ ก็จะได้เป็น2คูณ4เป็น8 4คูณ2ลบ2กำลัง3ส่วน3ส่วน0ผมขออนุญาตไม่เขียนนะครับ เพราะว่าแทนค่าลงไปก็เป็น0อยู่แล้วนะครับ8ลบ8ส่วน3นั่นเอง ผมขอติดไว้ก่อนเนาะ อันนี้คือพื้นที่ R1 นะครับ ต่อมาพื้นที่ R2 R2 เนี่ยก็เนื่องจากมันอยู่ใต้แกน x ก็ใส่ลบด้านล่างนะครับลบตั้งแต่0ถึง ตั้งแต่2ถึง3ของ4ลบ x กำลัง2 dx นะครับ ก็จะได้เป็น เหมือนเดิมเลย ลบ 4x ลบ x กำลัง3ส่วน3ตั้งแต่2ถึง3 ซึ่งมันก็จะได้3ก่อนเลยนะครับ ก็จะได้เป็น ลบของ 4 คูณกับ 3 ลบ 3กำลัง 3ส่วน 3ปึ๊บปึ๊บ แล้วก็ลบข้างในก็จะเป็น 2 4 เหมือนกับ ถ้าเราแทนค่า 2 ลงไปเนี่ย เราจะเห็นว่ามันเหมือนกับด้านบนเลยเนาะ ผมก็เลยเขียนด้านบนเลยนะครับ เป็น 8 ลบ 8 ส่วน 3 ทีนี้ผมก็กระจายลบเข้าไปนะครับ ก็จะได้เป็น ลบ 12เอามึงกระจายข้างในก่อนดีกว่า ลบนะครับ 12 ลบ 3กำลัง 3 มีค่าเท่ากับ 27 เนาะ 27 ส่วน 3 ก็มีค่าเท่ากับ 9 ลบ 8 บวก 8 ส่วน 3 กระจายลบเข้าไปอีกก็เป็นลบ 12 บวก 9 บวก 8 ลบ 8 ส่วน 3 จากนั้นนะครับเราก็เอา 2 พื้นที่เนี่ยมารวมกันเลย เดี๋ยวผมขอเขียนตัวเลขให้มันสวยๆก่อนนะครับ 10 ลบ 12 บวก 9 บวก 8 นะครับ 9 บวก 8 เป็น 15 เนาะ 15 ลบ 12 ก็เป็น 3 ลบ 8 ส่วน 3 ผมเอาพื้นที่ R1 บวกกับพื้นที่ R2 นะครับ พื้นที่ R1 นะครับ ก็จะเป็น 8 ลบ 8 ส่วน 3 บวกด้วย 3 ลบ 8 ส่วน 3 ก็จะมีค่าเท่ากับ 12 8 บวก 3 เป็น 11 นะครับ ผมบอกเลขผิดเนาะ แล้วก็ลบ 16 ส่วน 3 ก็ได้คำตอบนี้ออกมาครับ โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับสำหรับใครนะครับที่ชอบก็กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับ แล้วก็กด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ลงในทุกสัปดาห์นะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ จะว่าจะเป็นเรื่องอะไรเนาะ ก็จะเริ่มเรื่องใหม่แล้ว เจอกันครับ บ๊ายบาย